วันนี้วันศุกร์ขับรถไปทำงานกันค่ะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดแล้วค่ะ วันนี้วันศุกร์ขับรถไปทำงานไปกันเรา ทำงานวันสุดสัปดาห์ค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นค่ะ ไปทำงาน
นี้วันศุกร์วันสุดสัปดาห์นะคะ ถึงที่ทำงานแล้วค่ะ ขนาด วันนี้หนาวมาก-5 องศานะคะเนี่ย ยังหนาวอยู่นะคะ หน้าเมษาแล้วยังหนาวอยู่ เมืองไทยร้อนหรือเปล่าคะแต่ที่นอร์เวย์-5ค่ะตอนนี้ค่ะ มาทำงานกัน ไปทำงานกันค่ะเข้ามา
สวัสดีค่ะ ไทยพี่น้องบ้านเฮามื้อนี้วันเสาร์ค่ะ เวลา ทุ่ม 45ณจุด ชมวิวในหมู่บ้าน ยอดเขาประมาณ ความสูง 95 กิโลค่ะ ความสูงจาก น้ำทะเลค่ะ มื้อนี้อากาศดีค่ะ อากาศดีมีแดด คือมื้อ ที่ผ่านมาที่ถ่ายวิดีโอลงไปค่ะ มื้อนั้นทั้งฝนทั้งลมอากาศบ่ดี ลมก็แรง มื้อนี้อากาศดีหลาย อยากให้เห็น วิวงามๆนำกันค่ะ อากาศดีคักค่ะมื้อนี้ บ่หนาวเลยค่ะ ย่างสบาย เดินย่างขึ้นเขาก็บ่ร้อนค่ะ มามาค่ะ มาเบิ่งณจุดชมวิวในหมู่บ้านค่ะ เสียงนกฮ้องได้ยินบ่ค่ะ นกฮ้องนกฮ้อง